ทำดีย่อมมีอุปสรรค โอวาทธรรมท่านพ่อลีธรรมทโร ข้อสำคัญของผู้ปฏิบัติ ที่ต้องการจะพ้นทุกข์นั้น ก็คือความเพียรและการอดทน เพราะการกระทำความดีทุกอย่างย่อมจะต้องมีอุปสรรคมาคอยทำลาย แม้แต่พระพุทธองค์ เมื่อทรงกระทำความเพียรอยู่ ก็ยังมีพวกมารมาตามรบกวน เพื่อจะมิให้พระองค์ได้สำเร็จบรรลุในธรรม แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวั่นไหวหรือท้อถอย ละเลิกการกระทำของพระองค์เสีย ทรงใช้สัจจะบารมีของพระองค์ ขับไล่กิเลสมารต่างๆเหล่านั้น จนพ่ายแพ้ไปสิ้น พระองค์ทรงยอมเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อต่อสู้กับพญามาร ด้วยน้ำพระทัยอันมั่นคงองอาจกล้าหาญ ดังนั้นในที่สุด พระองค์จึงทรงมีชัยชนะอย่างงดงาม จนได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าของเราอยู่บัดนี้ เป็นตัวอย่างอันสำคัญที่พ่อของเราได้กระทำไว้ให้ลูกดูในเบื้องหลัง เหตุนั้นการที่พวกเราทั้งหลายพากันตั้งใจ ปฏิบัติจิตใจ กระทำคุณงามความดีนี้ ก็ย่อมจะต้องมีอุปสรรค และพวกมารมารบกวนเช่นเดียวกัน แต่เราก็ต้องฝ่าฟันต่อสู้ จนสุดฝีมือด้วยความอดทน มารไม่มีบารมีไม่เกิด การจะทำความดีก็ต้องมีอุปสรรค ก็ไม่มีใครที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ โดยปราศจากปัญหา จะมามากจะมาน้อย ทุกคนต้องเผชิญกับมารด้วยกันทั้งนั้น มารแปลว่าผู้ฆ่าให้ตาย ซึ่งในพระพุทธศาสนามารก็หมายถึง ผู้ฆ่าเหล่าสัตว์ให้ตายจากคุณธรรมความดี ก็คือสิ่งหรือตัวการที่คอยฆ่า ล้างผลาญกำจัด ขัดขวางบุคคล ไม่ให้บรรลุคุณธรรมความดี หรือผลสำเร็จอันดีงามได้ ในที่นี้มารก็คือปัญหา คืออุปสรรคที่คอยขัดขวางการทำความดีนั่นเอง ซึ่งก็มีด้วยกันหลายประเภท และมาในหลากหลายรูปแบบ แม้แต่ตัวเราเอง คนใกล้ตัว คนข้างกาย คนที่เราไว้ใจที่สุด ก็อาจกลายเป็นมารที่มาขวางกั้น การทำความดีได้เช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า มารมีอยู่5รูปแบบ ได้แก่ขันธมาร กิเลสมาร อภิสังขารมาร เทวบุตรมาร และมัจจุมาร ซึ่งเป็นมารที่เกิดขึ้นภายในตัวเราเอง ขันธมารความเจ็บป่วยของเราเอง ที่มาขัดขวางการทำความดี ส่วนกิเลสมารก็คือเหล่ากิเลสทั้งหลาย ได้แก่โลภะ โทสะ และโมหะ ที่อยู่ภายในตัวเรา อภิสังขารมารคือบุญบาป คือความชั่ว ทำให้ขัดขวางไม่ให้บรรลุธรรม เทวบุตรมารคือเทวดาที่เกเร คอยขัดขวางไม่ให้คนทำดี และมัจจุมารก็คือความตาย ซึ่งมารทั้งห้านี้ ล้วนเกิดจากตัวเราเองทั้งสิ้น ที่เป็นอุปสรรคไม่ให้เราทำความดีได้ แต่นอกจากมารห้าที่กล่าวมานี้แล้ว มารยังมาในรูปแบบอื่นๆได้อีก อย่างเช่นเพื่อน ทั้งเพื่อนรอบตัว เพื่อนที่ทำงานเพื่อนบ้าน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ซึ่งเพื่อนเหล่านี้ก็จะคอยสร้างแต่ปัญหา ชักชวนกันไปในทางที่ไม่ดี หรืออาจจะมาในรูปแบบของความยากจน อัตคัดขัดสน งานที่มีปัญหาไม่รู้จบ แม้กระทั่งในรูปแบบของคู่ชีวิต เจ้ากรรมนายเวรก็มาเป็นมารในรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้เราห่างไกลจากการทำความดีไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็กลายเป็นคนห่างบุญ แต่ถ้าให้มองลึกมองให้ดี มารเหล่านี้ก็มีข้อดีไม่น้อยเลย จุดสำคัญก็คือเราก็ต้องรู้เท่าทัน ต้องมองเห็นว่ามารต่างๆเหล่านี้ สอนอะไรเราได้หลายอย่างเลยทีเดียว อย่างเช่นมารที่มาในรูปแบบของคู่ชีวิต เจ้ากรรมนายเวรที่บางครั้งก็สร้างแต่เรื่องปวดหัว เรื่องร้อนใจมาให้ มารเหล่านี้เข้ามาก็เพื่อให้เรารู้สึกตัว รู้จักฝึกจิตให้อดทน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำบาปกรรมตอบสนอง รู้ดีรู้ชั่ว ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ ผูกพันกันหนักขึ้นไปอีก ดังนั้นเพียงแต่รู้เท่าทัน มารก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่หากมารไม่มี เราก็จะไม่รู้จักการสร้างบารมีนั่นเอง ที่สำคัญจงระลึกไว้เสมอ ว่าการทำความดีก็เหมือนกับการเดินขึ้นเขา ทั้งยากเย็นทั้งเหนื่อยล้า แต่พอถึงยอดเขาก็จะรู้เลยว่า ระยะทางที่ผ่านมา ความยากลำบากที่ต้องเผชิญ มันมีความหมายมากแค่ไหน ส่วนการทำชั่วก็เหมือนการเดินลงเขา ทั้งง่ายสบาย ไม่มีอุปสรรคขวากน้ำใดๆ ไหลไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆไป ซึ่งกระแสแห่งความชั่วนี้ ก็พร้อมจะพัดพาผู้คนให้ไหลไปรวมกันได้ง่ายๆด้วยเหมือนกัน จึงไม่แปลกเลย ที่คนชั่วจะมีจำนวนมากกว่าคนดี เพราะความชั่วทำง่าย ส่วนความดีนั้นทำได้ยาก ซึ่งคนที่คิดว่าง่าย ก็คือคนไม่เคยทำดี มารไม่มีบารมีไม่เกิด คนจะประเสริฐไม่ได้ จะสร้างความดีต้องมีมารคืออุปสรรค ถ้าไม่มีอุปสรรคเป็นความดีไม่ได้ ท่องไว้ ถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคคือความชั่ว กำหนดรู้หนอ รู้หนอ รู้หนอ เขาอิจฉาเราหนอ แผ่เมตตาหนอ อย่าไปดีต่อ อย่าไปอิจฉาเขาต่อ อย่าสร้างเวรกรรมเลย จงสร้างศัตรูให้เป็นมิตร ให้เป็นคู่คิดในบ้าน แสงแห่งธรรม การปฏิบัติธรรมขั้นสูง ย่อมเจอแต่มารมาทดสอบ พวกมารคือพวกมิจฉาทิฏฐิที่ซ่า และคะนองไปเรื่อยๆ ทำหน้าที่ขัดขวางคนดี และขวางมนุษย์ ไม่ให้พบสิ่งดีๆ บางทีก็มาแอบอยู่ในหมู่คนดี สร้างความดีพอประมาณแล้วก็ทำให้หมู่คณะปั่นป่วน แตกแยก เช่นพระเทวทัต แต่เมื่อพูดถึงมารนั้น ก็ไม่ได้มีเฉพาะมารในนิมิตต่างๆเท่านั้นนะคะ มารหรือผู้ขวางความสุขที่มี5จำพวกด้วยกัน ที่พระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้ ก็คือกิเลสมาร มารก็คือกิเลสของเราเองขวางความสุข ความสำเร็จของเราเอง 2. ขันธมาร ก็คือมารรูปแบบเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณของเรา ที่หลอกตัวเองให้หลงผิดเรื่อยมา 3. อภิสังขารมาร ระบบกรรมโดยรวมที่เราเคยทำไว้ ซึ่งนับไม่ถ้วนที่คอยปิดกั้นเราบ้าง ขวางให้เราสะดุ้งบ้าง เมื่อวิบากกรรมชั่วมาทวงแล้ว ทำให้เราสูญเสียบ้าง และ4เทวปุตตมาร คือพวกวิญญาณมิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย ซึ่งกระจายอยู่ในทุกมิติในทุกโลก คอยกลั่นแกล้งผู้อื่น กวนผู้อื่นตามอำนาจกิเลสในตน และ5มัจจุราช ก็คือความตายที่ท่านพญายมทั้งหลาย นำมาหยิบยื่นให้ตามจังหวะกรรมและสภาพขันธ์ ดังนั้นมารที่อยู่กับเราเกือบตลอด และบางทีพวกเราก็เผลอเลี้ยงมันไว้ ก็คือกิเลสมารในใจของเราเอง ซึ่งล่อหลอกให้เราวิ่งไปหามัน ความทุกข์หรือสุขระทนทุกข์ หรือสุขแล้วก็ทุกข์อยู่เนืองเนือง อีกหนึ่งตัวก็คือขันธมาร ที่บังอาจข่มขี่ทำตัวเป็นนายเรามาตลอดชีวิต ที่เราดิ้นรนกันอยู่ทุกวันนี้ ก็หาสิ่งต่างๆมาปรนเจ้านายขันเหล่านี้ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลย เราเป็นทาสของขันธมารมานานแสนนาน และอาจต้องเป็นต่อไป ตราบเท่าที่ยังไม่ประกาศอิสรภาพเสียที อภิสังขารมารนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง เราเป็นผู้สร้างมายาแห่งกรรมนั้นขึ้นมาเองแท้ๆ แต่สร้างแล้ว มันก็กลับมากำกับเราเสีย จนดิ้นไม่หลุด บางทีก็ขัดขวางเรา บางทีก็ทำร้ายเรา ทุกกรรมที่ทำแล้ว ก็จะเกิดผู้ที่เกี่ยวข้องสี่กลุ่มทันที คือเจ้ากรรม ลูกกรรม ผู้รับผลต่อเนื่อง และนายเวรทั้งสี่กลุ่มบุคคลนี้ ก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเป็นละลอกละลอก ถ้าเป็นผลกรรมดีก็ส่งเสริมเรา ถ้าเป็นกรรมชั่วก็บั่นทอนเรา ถ้าทั้งดีและชั่วก็ได้ทุกขลาภ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นชุดของชะตาชีวิตในแต่ละชาติ ดังนั้นต้องมีวิธีบริหารดวงชะตา ที่มีประสิทธิภาพไปศึกษากันซะให้ดี พวกเทวบุตรมารนี่ ก็คือมารที่อยู่ในมิติต่างๆของมหามิติ มีทั้งที่เป็นพรหม เทพ อสุรกาย เปรตมนุษย์ และเดรัจฉานเทวบุตรมารเอง ก็ยังแบ่งเป็นสองพวก คือมารขาวกับมารดำ มารขาวก็คือมารที่เป็นเทพพรหมที่ท่านดูแลเราอยู่ ต้องการให้เราฝึกวิชาก็จัดจุดแบบ ฝึกหัด หรือแบบทดสอบต่างๆ มาให้เราทำโดยไม่มีเจตนาที่จะทำลายเรา เวลาส่งมาท่านก็ใช้มนุษย์ หรือสัตว์ในคอนโทรลของท่านนั่นแหละ ทำหน้าที่ต่างๆตามที่ท่านต้องการ และมารดำก็คือพวกที่ต้องการแกล้งจริงๆ มารดำทั้งหมดที่เป็นมาร เพราะอำนาจกิเลสตัณหาในตน กิเลสที่ทำให้คนหรือวิญญาณเป็นมารมากที่สุดก็คือ ความอิจฉาริษยาคน ความพยาบาทคน และความหลงผิด พอเป็นมารแล้วก็จะขัดขวางความสำเร็จของผู้อื่น หรือบั่นทอนสิ่งที่เขาสำเร็จ อย่างเช่นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียร ก็เจอหลายชุด แม้ทรงสำเร็จแล้วก็ยังเจออีกหลายชุด กระทั่งสุดท้าย พวกมารนั่นเองที่มาขอให้พระองค์เข้าพระนิพพาน เพื่อไม่ให้มนุษย์ได้รับธรรมะมากไปกว่านี้ ที่มารเขาขวางทั้งความสำเร็จบุคคล และประโยชน์สังคมโดยรวม มารชุดสุดท้าย ก็คือมัจจุมาร ความตายก็พวกเราไม่เห็นใครอยากตาย ทั้งที่ไม่อยาก พอถึงเวลาพญายม ก็บังคับให้ตายใช่ไหม จึงเรียกว่าเป็นมารขวางการดำรงชีวิตของเรา มารนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเจอกันแน่ทุกคน เจอทุกประเภท หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรามาดูกันหน่อยค่ะว่า เวลาเจอเราควรจะทำอย่างไร เวลาเผชิญมารนั้นอย่าตื่นเต้นตกใจ จงพิจารณาเหมือนกับว่าการเข้าสู่สนามกีฬา ถ้าเกมนั้นน่าเล่นก็เล่นไป ถ้าเป็นเกมที่ไม่น่าเล่นก็เดินหนีเสีย อย่าไปเสียเวลาด้วย และในยามเผชิญมารนั้น ต้องพิจารณาให้ดีว่าเรากำลังเจริญธรรม ดังนั้นควรยกระดับธรรมให้สูงส่งและมั่นคง อย่าให้หลงกลมารไปละเลงกรรมละเดียว ก็ได้กรรมแทนธรรมเท่านั้นเอง การสู้เพื่อชัยชนะ และการต่อสู้เพื่อธรรมนั้นแตกต่างกันเกือบสิ้นเชิง เราลองมาพิจารณาเทคนิควิธี ที่พระพุทธองค์ทรงใช้ เวลาเผชิญมารดีกว่านะคะ เคยดูบทพาหุงกันไหม ยังจำได้ไหมว่า พระองค์ทรงเจออะไรมาบ้าง ลองสวดสิ ชุดที่หนึ่ง กล่าวถึงตอนพญามารขี่ช้างมาด้วยอาวุธอันน่าสะพรึงกลัว พระพุทธองค์ทรงสงบและไม่ได้โต้ตอบใดๆ แต่ด้วยทานบารมีที่พระองค์ทำไว้แล้วโดยมาก ซึ่งพระแม่ธรณีเป็นพยานมาตลอด พระนางจึงออกมาบีบมวยผมเป็นน้ำไล่เหล่ามารไป ชุดที่สอง กล่าวถึงตอนพญามารได้ส่งลูกสาวทั้งสามนาง คือนางราคะ นางตัณหาและนางอรตี ที่จริงเราเคยเจอมาแล้วทั้งสามมา ยั่วยวนให้กิเลสของพระองค์กำเริบ พระองค์ทรงเอาชนะด้วยขันติบารมี ไม่ไหลไปตามมารยาของนาง ชุดที่สามกล่าวถึงตอนที่พระเทวทัตปล่อยช้างนาราคีรี ที่กำลังตกมันมาทำร้ายพระองค์ ทรงแผ่เมตตาอานุภาพให้ช้างนั้นสงบสิโรราบได้ ชุดที่สี่กล่าวถึงตอนที่องคุลีมารต้องการปรงพระชน เพื่อเอาหัตถ์ของพระองค์ ทรงใช้ฤทธิ์ที่เหนือกว่าอย่างศรัทธาให้เกิดแก่องคุลีมาร และโปรดให้บรรลุธรรม รายนี้ทำได้ เพราะได้ทรงตรวจดูด้วยพระญาณตั้งแต่เช้าตรู่แล้วทรงทราบว่าองคุลีมารมาเกิดชาตินี้ด้วยอธิษฐานที่จะสำเร็จธรรมกับพระองค์ จึงทรงมาโปรดด้วยความตั้งพระทัย ชุดที่ห้ากล่าวถึงตอนนางมานวิกากล่าวหาว่าพระองค์หลงรักนางและทำนางท้อง แล้วด่าหาว่าพระองค์ไม่รับผิดชอบ พระองค์ทรงใช้สันติไม่ทำร้ายตอบ สังคมจำนวนมากเข้าใจผิดไป ร้อนถึงพระอินทร์ต้องทรงลงมาช่วยคลี่คลายความเข้าใจผิดของผู้คนในสังคม ไม่เช่นนั้นสังคมจะรับกรรมหนัก ชุดที่หก กล่าวถึงตอนที่พวกนิคนตั้งขบวนโต้วาที กับพระพุทธเจ้าเรื่องสัจจะ พระองค์ทรงใช้ปัญญาที่มั่นคงโต้ตอบไป แต่ก็ไม่ได้โปรดให้บรรลุธรรม และชุดที่เจ็ด กล่าวถึงพระยานาคมิจฉาทิฏฐิในบาดาล ซึ่งพระองค์ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะไปปราบด้วยอิทธิฤทธิ์ให้หายหลงผิด ชุดที่ 8 กล่าวถึงตอนที่พระพุทธเจ้าและเราอรหันตเถระหายตัวขึ้นไป ปราบพรหมผู้หลงผิดในพรหมโลกด้วยญาณที่ยิ่งกว่า นั่นคือเทคนิควิธีที่พระองค์ทรงใช้เผชิญมาร ซึ่งทรงใช้คุณธรรมทั้งสิ้น ถ้าเห็นว่าโปรดไม่ได้ก็ทรงปล่อยไป แม้เขาทำร้ายอยู่ก็ไม่ทรงทำร้ายตอบ คนอื่นต้องมาช่วย แต่ถ้าเห็นว่าพอที่จะโปรดได้ ก็จะทรงใช้ฤทธิ์บ้างปัญญาบ้างโปรดไป ดังนั้นการเผชิญมารนี่ ไม่ใช่ไปเอาชนะคะคาน ห้ำหั่นกันให้แหลกลาน เพียงแต่ประคองตนไม่ให้ตกอยู่ใต้อำนาจของมาร หรือไม่ไหลไปตามการหลอกล่อของมารก็โอเคแล้ว และถ้าเป็นพวกที่โปรดได้ก็โปรดไป โปรดไม่ได้ก็ปล่อยไป คุยไม่รู้เรื่องก็เฉยไว้ เจริญบารมีตระกูลอุเบกขาขันติไปเลย ส่วนพวกที่เป็นมารทั้งหมดทราบแล้วก็ต้องรับกรรมไปตามระเบียบ อยู่อเวจีกันเป็นแถวๆ พวกที่โปรดแล้วกลับใจได้ ก็เข้าอริยะกันเป็นแถวๆ